การตั้งค่าบัญชีของคุณหมดอายุหลาย ๆ ท่านนะครับที่ลืมเข้าไปตั้งค่าบัญชีแล้วระบบมันแจ้งเตือนเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะตั้งค่าบัญชีเพิ่มเติมได้ไหมนะครับ ตรงนี้นะครับขออธิบายได้เลยนะครับ เรายังสามารถที่จะตั้งค่าบัญชีได้ บัญชีเราก็ยังอยู่ปกตินะครับ เราสามารถที่จะแตะเข้าไปตรงด้านล่างที่เป็นปุ่มสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งเพจนี้เป็นเพจของผมเองนะครับ ผมทิ้งไว้ตั้งนาน แต่มันก็ได้ตั้งค่าบัญชีนะครับ เนื่องจากได้ตั้งค่ารับดาว แล้วก็โปรแกรมสมาชิกนะครับ ประมาณนี้แหละ2อันเนาะผมก็ ทิ้งไว้ตั้งนานแล้วนะครับ เป็นปี 2 ปีเพิ่งมาเปิดดูมันก็ขึ้นเป็นแบบนี้หลาย ๆ ท่านก็คงคิดว่าเอ๊ะมันไม่สามารถตั้งค่าได้ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ มันสามารถตั้งค่าได้ อันนี้คืออัปเดตล่าสุดนะ การตั้งค่าบัญชีของ Facebook นะครับ บางท่านอาจจะไม่เหมือนผม บางท่านอาจจะแตกต่างจากเนื้อหาที่ผม จะแสดงให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ อันนี้แต่ว่าก็คือมันเป็นแนวทางเดียวกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
เมื่อเข้ามาที่สถานะการสร้างรายได้ของเรานะครับ ระบบก็จะแจ้งเตือนนะครับรายได้ของคุณนะครับเป็นศูนย์จะหมดอายุวันที่ 27 นะครับ December นั่นเองนะครับ หากต้องการเริ่มสร้างรายได้อีกครั้งและชำระเงินนะครับ คุณต้องตั้งค่าบัญชี ระบบให้ตั้งค่าบัญชีนะครับ เสร็จแล้ว 4 จาก 5 ขั้นตอน กดคำว่าดำเนินการต่อดำเนินการต่อแตะเข้าไปครับ มาเริ่มข้อมูลเบื้องต้นกันเลยนะครับ ชื่อตามกฎหมายตามนี้นะครับ ซึ่งระบุไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามที่เราได้กรอกไว้ใน Facebook ของเรา เราก็มาดูในเรื่องของวันที่ถูกไหมนะครับ ถ้าถูกก็กดถัดไปนะครับ ประเทศไทยตรงนี้นะครับ ก็คือระบบใส่ให้เราแล้ว กดถัดไปครับ ป้อนข้อมูลธุรกิจนะครับ ตรงนี้ประเทศไทยก็คือเป็นสีเทาไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ เพราะระบบใส่ให้เราแล้ว ประเภทของธุรกิจนะครับ แถวที่ 2 ใส่คำว่าบุคคลทั่วไปนะครับ เป็นเจ้าของคนเดียว ตัวแรกแตะเข้าไปครับ เรียบร้อย หลังจากนั้นกดคำว่าถัดไปครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ มันก็จะให้ใส่ในเรื่องของข้อมูลของคุณเนาะ ชื่อกลางไม่มีนะครับ ชื่อกลางไม่มี นามสกุลถูกต้องไหม วันเดือนปีเกิดถูกต้องไหมนะครับ เราต้องเช็คให้ดีๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับที่อยู่หลักของเรานะครับ ซึ่งผมเคยกรอกไว้เรียบร้อยแล้วในข้อมูลนะครับ ถ้าใครไม่มีตามนี้ต้องกรอกให้ครบถ้วนนะครับ ที่อยู่หลักก็ใส่ตามนี้เลยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นมาให้เราเลย รวมทั้งเบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็อีเมลที่เราเคยระบุไว้ใน Facebook นั้นๆ แต่ถ้าสมมุติว่านะครับมันไม่ขึ้นมาแบบนี้เราก็ให้กรอกนะครับ ดังตัวอย่างที่ผมแสดงให้ทุกท่านได้เห็นนะ
พอมาถึงตรงนี้นะครับ มันก็จะมีในส่วนของ เลขภาษีนั่นก็คือ เลขประจำตัวประชาชนของเรานั่นเองนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นสีแดงแบบนี้ แตะเข้าไปก่อนครับ หลังจากนั้นนะครับก็ลบออกนะครับ ใส่ใหม่นะใส่ใหม่นะมันแดงใช่ไหมไอ้ทินเราเนี่ยภาษีเรามันแดงใช่ไหมเราก็ใส่ เลขบัตรประชาชนของเราเข้าไปครับ เรียบร้อยนะครับใส่ทั้งสองแถวนะครับแถวล่างกับแถวบนนะครับ เนี่ยแถวล่างกับแถวบนนะครับแถวล่างกับแถวบน ใส่เข้าไปเลยนะครับหลังจากนั้นก็เลื่อนขึ้นไปครับ ฉันรับรองหมายเลขนะครับประจำตัวภาษีที่กรอกไว้ถูกต้องใช่ไหมครับตรงสี่เหลี่ยมครับติ๊ก เข้าไปครับเป็นเครื่องหมายถูกนะครับติ๊กเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นกดคำว่าถัดไป ใส่ข้อมูลให้ถูกต้องนะครับอันนี้คือเป็นข้อมูลเดิมนะครับที่ผมเคย มีอยู่แล้วนะครับเป็นของธนาคารกรุงเทพนะครับ แนะนำเป็นธนาคารกรุงเทพธนาคารอื่นได้ไหมครับได้นะครับไทยพาณิชย์ กรุงไทยนะครับกสิกรไทย ออมสินก็ได้นะครับอยากจะแนะนำเป็นธนาคารเป็นที่เป็นธนาคารพาณิชย์นะครับดีที่สุดผมใช้ ธนาคารกรุงเทพเพราะธนาคารกรุงเทพมันเป็น worldwide นะครับ แตะเข้าไปครับตรงด้านหลัง ลิงก์วิธีรับเงินแตะเข้าไปครับสีน้ำเงินตรงนี้ พอมาถึงหน้านี้นะครับเราก็จะเพิ่มข้อมูลภาษีนะ แตะเข้าไปครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ มันจะให้เราใส่ในเรื่องของรหัส นะครับบางครั้งมันจะถามบางครั้งมันจะไม่ถามฉะนั้นถ้ามันถามเนี่ยท่านจะต้อง จำรหัส Facebook ของท่านให้ได้นะครับถ้าท่านจำไม่ได้เนี่ยคือท่านจะต้อง ไป ทำใหม่ก็คือทำยังไงก็ได้ให้ท่านหารหัส Facebook ของท่านให้เจอนะครับเดี๋ยวผมก็จะใส่เข้าไปนะครับ หลังจากที่เราใส่รหัสเรียบร้อยเนาะครับในส่วนของ Facebook เนาะมันก็จะขึ้นมาหน้านี้ครับดำเนินการต่อในชื่อนี้ใช่ไหมนะครับ แตะเข้าไปครับดำเนินการต่อ ดำเนินการต่อ มาเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับมันให้เราเริ่มต้นนะครับในเรื่องของการกรอกข้อมูลต่างๆในส่วนที่มันเป็นสีเทาๆนะครับเราไม่ต้องไปแตะมัน นะครับการจำแนกประเภทภาษีของคุณไม่ต้องไปทำเนาะให้มาดูตัวนี้นะครับคุณเป็นพลเรือนเมืองสหรัฐอเมริกาหรือเปล่านะครับเป็นพลเมืองสหรัฐอเมริกาไหมนะครับข้อนี้ตอบคำว่าไม่ใช่นะครับแตะเข้าไปถ้ามันเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็ตอบ no นะตอบ no นะอันนี้เป็นภาษาไทยนะครับบางเวอร์ชั่นบาง ID เนี่ยมันก็จะเป็นไทย
และก็อังกฤษแตกต่างกันไปครับผม คุณทำหน้าที่เป็นตัวแทนกลางหรือไม่ไม่ใช่นะครับ อันนี้ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือตอบไม่ใช่เหมือนกันนะครับ ก็คือเป็น 2 ข้อนี้คือตอบไม่ใช่เหมือนกัน หลังจากนั้นนะครับ กดคำว่าถัดไป อ๋อลืมนะครับ ให้เลือกตัวนี้ก่อนนะครับ select one นะครับ select one ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปครับ เลือกประเทศนะครับเสียก่อนเนาะก่อนที่จะกดถัดไป เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้มันก็จะมีให้เราเรียบร้อยแล้วนะ เลือกหาตัว T นะครับ ใจเย็นๆนะครับ คืออย่าไป ใจร้อนนะครับ อ่านทีละตัวทีละบรรทัดนะครับสำหรับท่านใดที่ ไม่คล่องไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวจะเลื่อนหาดูก่อนนะครับ มันก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่จะต้องสะกดและก็ทำความเข้าใจในเรื่องของการกรอกให้ถูกต้องดีที่สุดนะ สะกดให้ถูกต้องเว้นวรรคให้ถูกต้อง Thailand ครับ ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปครับ Thailand นะครับ Thailand หลังจากนั้นก็กดถัดไปนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะมีข้อมูลเดิมที่เราเคยกรอกไว้เรียบร้อยแล้วนะ ตรงนี้นะครับเห็นเป็นสีเทาๆไหมครับ อันนี้ไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ เราเคยกรอกไว้ก่อนหน้านี้แล้วเนาะตรงที่เราเริ่มนะครับหน้าแรกตรงนั้นนะครับ แต่ถ้าท่านใดนะครับที่ยังไม่มีข้อมูลเหล่านี้นะ ให้ท่านกรอกตามที่เห็นนะครับเนี่ยในตัวนี้นะครับ มันจะมีตัวบรรทัดที่ 2 ไม่ต้องกรอกอะไรนะ ที่อยู่บรรทัดที่2เนี่ยบรรทัด 2 ที่อยู่บรรทัด 2 ตรงนี้ไม่ต้องกรอกนะครับ ส่วนที่เหลือก็ให้กรอกไปนะครับ หลังจากนั้นก็กดคำว่าถัดไปดูดีๆนะครับ ดูดีๆนะครับ ตัวหนังสือมันจะเป็นสีเทาตรงนี้นะครับ ตามนี้เลยครับ ตามนี้เลย ถัดไปครับ หลังจากนั้นมันก็จะ confirm ที่อยู่เราไง เห็นไหมครับเนี่ยว่าที่อยู่เราถูกต้องไหมนะครับ ตรงตามบัตรประชาชนไหมนะครับ ถ้าไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ถ้าสมมุติว่าเรากรอกไปแล้วนะครับ ข้อมูลมันไม่ถูกต้อง ชื่อที่อยู่ไม่ถูกต้องตรงนี้นะ ให้ท่านกดย้อนกลับตรงด้านล่างนะ กดย้อนกลับแล้วไปแก้ไขข้อมูลใหม่นะครับ เมื่อกี้นี่มันเป็น 148 หมู่ 2 ใช่ไหมนะครับ ผมกลับย้อนกลับนะครับ กดย้อนกลับ แล้วมันก็จะไปเปลี่ยนใหม่ตรงหน้าแรกของเรานั่นเองนะครับ แล้วเราก็กดถัดไปถัดไป ให้มันมาหน้านี้ปกตินะครับ ในกรณีที่เรานะครับ สะกดผิด หลังจากนั้นนะครับ คิดว่ามันถูกต้องเรียบร้อยนะครับ กดคำว่าถัดไป ให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับบริการของคุณตรงนี้นะครับ ตำแหน่งที่ตั้งของสถานีการบริการหรือ เป็นรูปธรรมนะครับ อันนี้คือเขามันเรียกเก็บค่าบริการนะครับผมก็ตรงนี้กดคำว่า0นะครับ ตัวแรกนะครับ0นะครับ อันนี้คือมันจะไปหักเท่าไหร่ก็เป็นเรื่องของในส่วนของ Facebook นะครับ เรา0ไว้ก่อนเนาะ ถัดไปครับ หลังจากนั้นนะครับฉันยินยอมลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับอันนี้คือเป็นรายละเอียดนะครับ เห็นคำว่าฉันขอรับรองข้อมูลใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมครับแตะเข้าไปตรงสี่เหลี่ยมนะครับหลังจากนั้นก็พิมพ์ชื่อของเราครับ ไม่ต้องใส่มิสเตอร์ไม่ต้องใส่อะไรนะใส่ชื่อเต็มไปเลยครับ เว้นวรรคให้ถูกต้องนะครับตอนเราเคาะครั้งแรกนะครับ ภาษาอังกฤษเป็นตัวใหญ่ก็ตรงจุดตัวใหญ่เหมือนกันนะ อันนี้คือเป็นเหมือนกันหมดเลยนะอย่าไป ไม่ใช่ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่ได้นะนี่นะครับอันนี้คือถูกต้องนะครับเราต้องจำให้ได้ว่าตอนเราพิมพ์มาครั้งแรกนะมันเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่นะครับสะกดยังไงให้ถูกต้องเนาะอันนี้วันที่นี่คือมันจะใส่ให้เราโดยอัตโนมัตินะตรงวันที่ตรงช่องนี้นะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงแก้ไข นะครับผมกรอกวันที่26 เดือน 7 เนาะ2025 นะครับหลังจากนั้นกดคำว่า next ครับ ตัวนี้ก็คือเป็นเอกสารนะครับที่ ในเรื่องของการเสียภาษีนะครับ เป็น W8BEN นี่นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็น Certificate <laughs> นะครับอันนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับดูนะครับใน part ที่1นะครับส่วนที่1คือชื่อตรงไหมกิรติภาคภูมิประเทศอะไรครับประเทศไทยนะครับเห็นไหม Citizen ตัวที่2นะครับตัวที่3ก็ที่อยู่เป็นอะไรครับ146นี่ครับแบบนี้นะครับ ตามนี้เลยตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยบัตรอะไรนี่นะครับ ตัวนี้คือตัวสุดท้ายแล้วนะครับตัวสุดท้ายแล้วกดคำว่า submit form ครับตรงนี้น้ำเงินนี่ครับ ตรงนี้นะอันนี้คือสุดท้ายแล้วนะหรือถ้าท่านใดนะครับไม่มั่นใจนะถ้าท่านบอกว่าเอ้ยมันยังไม่ตรวจสอบยังไม่มั่นใจว่ามันผิดถูกกดคำว่า make change นะด้านล่างครับแก้ไขได้นะ make change แก้ไขได้ตรงนี้นะครับมันก็จะย้อนกลับไปเรื่อยๆแล้วกดกลับไปเรื่อยๆนะครับไปในตัวที่เราคิดว่าเราเรียกนะ เราทำผิดนะครับแต่ถ้าเราคิดว่าเราทำถูกนะครับเพราะมันมีในฟอร์มอยู่นี้เรียบร้อยว่าเราสะกดผิดหรือถูกไงถูกต้องไหมครับกดคำว่า submit form ครับ เนี่ยก็จะเป็นโปรไฟล์ภาษีของเราอยู่ตรงนี้นะครับเรียบร้อยเห็นไหมครับนี่เรียบร้อย เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเนาะแคปหน้าจอไว้ก่อนเผื่อเอาไว้ดูไง นะครับจะแคปไว้ก็ได้ไม่แคปไว้ก็ได้นะครับ รับเอกสารทางอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมมันจะส่งเอกสารมาทางอีเมลให้เราไงไอ้ตรงนี้นะครับส่งอีเมล มาให้เราเนาะหลังจากนั้นกดคำว่าเสร็จเรียบร้อยครับเสร็จเรียบร้อยแตะเข้าไป มันก็จะประมวลผลนะอันนี้ก็จะประมวลผลก่อนนะครับนี่ หลังจากนั้นนะครับตอนนี้มันยังไม่หายใช่ไหมเดี๋ยว reload ก่อนแป๊บนึงนะครับนี่เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะมีให้เรารับเครื่องหมาย การยืนยันตัวตนนะครับ อันนี้รับก็ได้ไม่รับก็ได้นะครับ ลองใช้ 20 บาทนะ ลองใช้ 20 บาท แต่เดือนต่อไปเนี่ยเข้าใจไหมก็ 330ไงมันล่อให้เรานะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับในการตั้งค่าบัญชีที่ถูกต้องนะครับ และเข้าใจง่ายนะครับ ถ้าท่านใดไม่เข้าใจเนาะก็ดูซ้ำกลับไปกลับมาก็ได้นะครับ ค่อยๆทำนะ ค่อยๆทำผมว่ามันไม่ได้ยุ่งยากอะไรขนาดนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยก็แล้วกันเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ